ลองท่านี้หน่อยเป็นไง เฮ้ย
อันตราย ระวัง
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ฮะเฮ้ยรวมตัว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เจ้าอ้วน
อืม ถ้าบินได้แค่คนสองคนแสดงว่ามีวิญญาจารย์ที่มีความสามารถในการบิน แต่บินพร้อมกันเจ็ดคน พิสูจน์ได้ว่าพวกเขาใช้ทักษะวิญญาณของวิญญาจารย์สายอาหารหรือช่วยเหลือ ทักษะนี้คงอยู่ได้ไม่นานนักนะ
พลังของพวกเขาเพิ่มขึ้นกระทันหันคงเป็นเพราะทักษะวิญญาณพันปีที่สายช่วยเหลือผู้นั้นปล่อยออกมาก่อนที่จะสลบ พวกเจ้าเห็นไหมว่านอกจากวิญญาจารย์สามผู้นั้นแล้วคนอื่นๆล้วนไม่มีสติ จากการศึกษาของอาจารย์อาการของพวกเขาน่าจะอยู่ได้ไม่นาน อีกอย่างนอกจากหายคลั่งก็จะมีผลตามมา สภาวะของทีมบุรหัมตอนนี้พวกเราไม่สามารถสู้ต่อได้เสี่ยวอ้าวเจ้ายังทำไส้กรอกเห็ดได้อีกกี่ไม้
พลังของข้าเหลือไม่มาก มากสุดก็ทำได้แค่ไม้เดียว
พวกเจ้าไม่ไหวกันแล้วล่ะสิ
เสี่ยวอ้าวตอนนี้พลังการบินเริ่มหมดลง ทุกคนลงไปให้หมด
ข้าเองเสี่ยวซาน
ไม่ข้าดีกว่า ข้ายังมีวิธีเอาตัวรอด ต่อให้สภาพคลั่งของคู่แข่งอยู่ได้นานกว่าที่ข้าคาดเดาเอาไว้ก็จริง ก็ยังปลีกตัวออกไปได้ เมื่อให้ข้าเป็นผู้นำก็ฟังข้าเถอะ อืม
เสี่ยวซานกำลังเดิมพัน ว่าผลของไส้กรอกเห็ดเอ้าซือข่านจะอยู่ได้นานกว่าสภาพบ้าคลั่งนั่น มีเหรือที่ทีมบูรหำจะไม่เอาด้วย
ถ้าตอนที่เราลงไปแล้วความบ้าคลั่งยังไม่หมดฤทธิ์จะทำยังไงอ่ะ
ทำได้แค่เดิมพันกันแล้วล่ะ ชัยชนะเป็นสิ่งที่พวกเราปรารถนาแต่ความปลอดภัยของทุกคนสำคัญยิ่งกว่า
เวลาบินของพวกเขาหมดลงแล้ว
อืม
ถ้าออกจากลานประลองก็เท่ากับว่าแพ้ขาดนะครับ
สยายปีกบินถลา ขอโทษ ข้าลงไปก่อนนะ
ล่วงไปแล้ว
อ๋ออ๋อ
อืม
อ๋อ เหลือแค่คนเดียวชนะแน่
เมื่อหมดเวลาบิน เจ้าก็ไม่มีโอกาสได้พลิกเกมแล้วล่ะ
การประลองแบบกลุ่มนั้นอีกฝ่ายจะต้องโดนโจมตีทุกคน ตอนนี้เจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งคนหนึ่งต่อหกเธอจะรอดหรือไม่
หืมเจ้ายังไม่ออกไปอีกเหรอ
ถึงแม้จะเหลือข้าเพียงคนเดียวแต่ผลแพ้ชนะก็ยังไม่แน่หรอก สภาวะบ้าคลั่งของพวกเขาหมดฤทธิ์แล้ว
หนึ่งต่อหกเจ้าไม่มีโอกาสพลิกเกมแล้วล่ะ
ทีมบุรหำที่สู้ได้ตอนนี้จริงๆก็เหลือแค่เจ้าเพียงคนเดียวแล้วสินะ ผลข้างเคียงของสภาวะบ้าคลั่งทำให้เพื่อนในทีมของเจ้าสูญเสียพลัง การพลิกเกมของเจ็ดสัตว์ประหลาดสื่อไหลเคอร์เริ่มต้นขึ้นแล้ว
พลิกเกมแค่เจ้าเนี่ยนะ
หลังสถานะคลั่งหมดลงพวกเขาแทบไม่มีพลังข้ายังมีโอกาส
ถึงจะเหลือแค่พลังกายข้าก็ขยี้เจ้าได้
เคลื่อนไหวดังเงาพราย
โอ้ โอ้
เดี๋ยว
ล่วงไปละล่วงไปละอุ้ยน่ากลัวน่ากลัว
คอหักหรือเปล่า มาแล้ว ตอนนี้แหละ แค่เหวี่ยงเจ้าออกจากสนามประลอง ฮะ นี่อะไรเนี่ย
อะไรล่ะ
โอ้โหแสงอะไรข้าถูกดูดเป็นไปได้ยังไง อ้าว อ้าว อ้าว
โอ้โห
เฮ้ย รอดไหมเนี่ย
เขาบอกชู่ๆเงียบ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 
ฮะ
โอ้โห
เงียบกิ๊บ
อุ้ย
ฮะ
อุ้ย
ทำทำไม
วงแหวนที่สามของข้าคือแมงมุมปีศาจหน้าคน
แมง แมงมุมปีศาจหน้าคนเหรอ อ้า อ้า อ้า
อืม
อ๋อรูดลงไปกองกับพื้น
ฮะ
เย้
เย้
เจ๋งสุดๆไปเลย
การแข่งขันจบแล้วเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไลเคอร์เป็นฝ่ายชนะ